เปิดหัวศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเจอกับสหรัฐอเมริกา เต็มที่แล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงก็พ่ายให้กับสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าทีมชาติไทยเราก็ มาดีนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel กับ sport ดราม่า เปิดหัวศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับวอลเลย์บอลหญิงไทย เจอกับสหรัฐอเมริกานะครับทุกคนก็ วอลเลย์บอลหญิงไทยก็ได้แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับทุกคนวอลเลย์บอลหญิงไทยทีมชาติไทยก็ต้านไม่ไหวนะครับแพ้ให้สหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นการประเดิมศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ในนัดแรกของทีมชาติไทยเลยนะครับทุกคนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามแรกที่กรุงริโอเดจาเนโรนะครับที่ประเทศบราซิลนะครับก็เมื่อคืนวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคมก็ประเดิมเกมแรกเลยนะครับเจอกับสหรัฐอเมริกา ก็ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยก็แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับทุกคน ไป หนึ่งต่อสาม เซตนะครับในเซตแรกก็ แพ้ให้กับสหรัฐไป ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ในเซตที่สองครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ในเซตที่สาม สิบสองต่อยี่สิบห้า และเซตที่สี่ครับ สิบแปดต่อยี่สิบห้า หลังจากนั้นครับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยเนี่ยก็จะเจอกับเซอร์เบียนะครับทุกคนครับในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เที่ยงคืนนี้เอง ลุ้นเตรียมเชียร์กันได้เลยนะครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าโอ้โหทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยเหนียวจริงๆนะครับทุกคนแต่ทีมไทยเราก็สามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้ถึงกับหนึ่งเซตก็ถือว่าสุดยอดจริงๆครับลูกตบลูกบล็อกโอ้โหของทีมชาติไทยเนี่ยก็สุดยอดเหมือนกันนะครับทุกคน ก็หลังจากที่ทีมชาติไทยนะครับได้แพ้ให้กับสหรัฐไปแล้วนะครับหลังเกมนะครับชัชชุอรเนี่ยโมกศรี ก็หัวเสาวอลเลย์บอลหญิงไทยก็ได้มาให้สัมภาษณ์ครับยืดอกรับเลยนะครับว่ายังไม่พอใจฟอร์มตัวเองมากเท่าไหร่นะครับหลังเกมแรกเนี่ยประเดิมพ่ายให้กับสหรัฐอเมริกาใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ นะครับต้องบอกว่าเป็นควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับทีมชาติไทยนะครับทีมสาวไทยเนี่ยอันดับที่ สิบสาม ของโลกนะครับแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาอันดับสองของโลก หนึ่งต่อสาม เซตก็ถือว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็สามารถโชว์ฟอร์มได้แจ่มเหมือนกันนะครับทุกคนครับสามารถ จัดหนึ่งเซตจาก อันดับสองของโลกมาได้นะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับทุกคน ก็หลังจากที่เราพ่ายให้กับอันดับสองของโลกแล้วนะครับทุกคนก็วอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยก็ส่งผลให้คะแนนอันดับโลกของสาวไทยเนี่ยถูกลบไป ศูนย์จุดแปด คะแนนนะครับทุกคนก็ยังคงรั้งอันดับ สิบสาม ของโลกเช่นเดิมนะครับ ก็ล่าสุดนะครับทุกคนชาชูออนโมกศรีก็มาเปิดเผยนะครับก็รู้สึกสนุก performance นะครับของทีมก็โอเค แต่ว่าส่วนตัวยังรู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันมีข้อผิดพลาดที่อาจจะต่อเนื่องไปนิดหนึ่งทำให้แต้มห่างซึ่งไม่พอใจในสิ่งนี้ค่ะ เราเล่นกันด้วยความสนุกทุกคนในทีมช่วยกันเล่นทำให้ได้มาหนึ่งเซตก็รู้สึกดีใจค่ะนี่นะครับเป็นความในใจของชัชชุออนนะครับทุกคน หัวเสาของทีมชาติไทยนะครับทุกคน หลังจากนั้นครับทัดดาวก็ได้มาชี้ถึงสาเหตุของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับที่แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคนก็ทางทัดดาวนึกแจ้งนะครับสตาร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้มาเปิดใจหลังแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับทุกคนในนัดแรก ความเคลื่อนไหวหลังจากที่แพ้เนี่ย ทัดดาวก็ได้กล่าวว่าภาพรวมก็ถือว่าทีมเราโอเคนะวันแรกด้วย อย่างน้อยเราก็ได้เซตหนึ่งเซตแรกยังตื่นสนามอยู่พอเข้าไปเล่นจริงๆทุกอย่างเร็วมากแต่พอเซตสองเริ่มดีขึ้นต้องยอมรับว่าวันนี้อเมริกาเสิร์ฟดีจริงๆ พอเรารับเสิร์ฟได้ ได้เล่นรูปแบบผสมของเราเราก็เล่นยากนะภาพรวมถือว่าดีนี่ครับเป็น ความในใจนะครับของทัดดาวนึกแจ้งนะครับที่ได้มาเปิดใจหลังแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับทุกคนภาพรวมๆแล้ววอลเลย์บอลหญิงเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากนะครับดีมากนะครับทุกคน เรามาฟังสาเหตุนะครับของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับได้มาชี้สาเหตุนะครับที่ไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาในนัดแรกกันบ้างดีกว่านะครับทุกคนก็ล่าสุดนะครับโค้ชยะเนี่ย เฮดโค้ชวอลเลย์บอลหญิงไทยก็ได้มาเปิดเผยนะครับว่า ต้องยอมรับว่าทีมอเมริกาเขาเสิร์ฟได้ดีทำให้เราเล่นผสมยาก ก็คิดว่าเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองเขาทำได้ดีพอเซตที่สามที่สี่เนี่ยเขาเสิร์ฟดีกว่าสองเซตก่อนหน้าอีก เปอร์เซ็นต์เสียน้อยมากส่วนเราก็รับเสิร์ฟไม่เข้าจุดทำให้เล่นลูกผสมยากดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปเล่นโครงสร้างกับเขามันก็ไม่ได้ โค้ชยะยังบอกอีกด้วยว่าได้มาเซตหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับทุกคนครับก็ยังกังวลกับนักกีฬาบางคนที่อาจจะบาดเจ็บนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถเอาคนอื่นเข้ามาแทนได้บ้างนะก็ต้องปรับปรุงอีกนิดนึงเรื่องรับเสิร์ฟเสิร์ฟเนี่ยที่จริงเราก็เสิร์ฟดี แต่ว่าความแน่นอนของเรายังเสียเป็นบางช่วง ก็เลยทำให้เกมมันสะดุดทั้งๆที่เราลุกได้แต่เรามาเสิร์ฟเสียเองติดต่อกัน สองสาม คน ก็ต้องปรับตรงนี้ให้ได้นะครับนี่เป็นอของโค้ชยะนะครับที่ได้มาชี้สาเหตุนะครับได้มาเปิดเผยว่าทีมชาติไทยเนี่ยเราแพ้ สหรัฐอเมริกาตรงไหนนะครับทุกคนนี่ก็เป็น ล่าสุดนะครับที่โค้ชยะได้มาเปิดใจนะครับทุกคน โอเคทุกคนครับไม่เป็นไรครับทีมชาติไทยเราทำเต็มที่แล้วนะครับทุกคนทุกคนก็สามารถทำให้เห็นว่าโอ้โหนี่ครับล้มลุกคลุกคลานถึงครับ โอ้โหฝั่งเขาก็เหนียวจริงๆนะครับทุกคนครับไม่เป็นไรครับทุกคนครับสู้ต่อไปครับสำหรับทีมชาติไทยในโปรแกรมนัดต่อไปครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับในวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับเที่ยงคืนของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel กับ sport ดราม่าด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับสู้ต่อไปครับทีมชาติไทยสู้ๆเดี๋ยวไปดูไฮไลท์การเล่นของทีมชาติไทยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป